เฮ้ย ทำไมมันซูมอย่างเงี้ย โอ้โห สวัสดีครับ หมูทดลองครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ นะครับผม สิงหาคมนะครับผม หนึ่งพัน ห้าร้อย subscribe อ่านานๆทีเต้นหน่อย โย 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 man โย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 man โย man โย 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 วู้ โย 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 วู้ โย man โย check it out โย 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 พันห้าร้อยโย โย พันห้าร้อยโย โย man โย man โย man ว้าว ขอบคุณมากครับสำหรับ หนึ่งพันห้าร้อย subscribe นะครับผม สุดยอดเลยครับผม มีเปลี่ยนรายการแผงรายการนิดนึงนะครับผม ตอนแรกผมทำควิสหรือเอ่อคณิตศาสตร์ไว้ตอนวันจันทร์นะครับ ตอนเช้าจากวันจันทร์เจ็ดโมงครึ่งเนี่ย ผมขอเปลี่ยนเป็นเจ็ดโมงครึ่งเหมือนเดิมครับ วันจันทร์เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าขอเปลี่ยนเป็น สอนภาษาญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าพอดีคุณกาฟิลนะครับ ผู้ติดตามต้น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 ๆแหละ ต้นๆที่ผมทำวิดีโอเนี่ยครับ เขา คอมเมนต์มานะครับผมว่า ช่วยสอน ภาษาญี่ปุ่น ให้หน่อยนะครับผม ผมก็เลยเอาช่วง เอาควิสกับคณิตศาสตร์เนี่ยมาเปลี่ยนนะครับ เป็นภาษา ไอ้สอนภาษาญี่ปุ่นนะครับ ตอนเช้าได้ดูไปแล้วนะครับผม ผมทำไปตอนแรกนะครับ เป็นยังไงบ้างไม่แน่ใจนะครับผม คอมเมนต์มา <laughs> ติมาชมมาได้หมดเลยนะครับผม ประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็ขอบคุณมากสำหรับคอมเมนต์นะครับ ทุกๆคนนะครับผม สุดยอดนะครับผมอุ๊ มีคนคอมเมนต์มาอีกแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมตอบนะ พันห้า สุดยอดเลยนะครับผม ไม่คิดว่ามาเร็วสักขนาดนี้นะครับผม <laughs> พอดีเมื่อกี้ผมถ่ายเอ่อของตัวตอนเช้าไปแล้วผมทำใส่เยลครับ ใส่เขาเรียกอะไรใส่แว็กเหรอ ผมก็เลยแบบสุดยอดไปเลยอ่ะ ไม่ <laughs> ลองวีคเอนนี้นะครับ อยู่ตั้งแต่สิบสองนะครับ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สามวันนะครับ ไม่ แทบจะไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ ปกติผมจะไปเดินห้างบ้างอะไรบ้างนะครับ ไม่ได้ไปเลยครับ ก็คือไปซื้อกับข้าวอะไรเงี้ยไป แต่ว่าไปเดินห้างนี่ไม่ค่อยได้ไปเลยครับผม ก็คิดว่าพรุ่งนี้เริ่มต้นอาทิตย์ใหม่นะครับ น่าจะออกไปนู่นออกไปนี่นะครับผมก็จะทำเป็น สไตล์หมูทดลอง เดิมๆนะครับผม แล้วก็ ส่วน iPhone ก็จะรีวิวไปเรื่อยๆนะครับผม เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มีอะไรมีแนะนำมีอะไรอย่างเงี้ย คอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วก็ใน Facebook หรือ Instagram ที่ผม ชอบใส่รูปไปเนี่ย ชื่อแอป Score Hero นะครับ สนุกดีเหมือนกัน สนุกดีเหมือนกัน เดี๋ยววันไหนผมจะมารีวิวแล้วกันนะครับผม ส่วนวันนี้เนี่ยก็คือขอบคุณ พันห้าร้อย subscribe นะครับ ดีใจมาก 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 โอเคครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ ก็คือหมูทดลอง พันห้า ก็เหมือนเดิมนะครับ พันหนึ่งก็เหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนแค่วันจันทร์วันวันเดียวนะครับ ตอนเช้าเนี่ยผมจะเปลี่ยนนิดนึงแค่นั้นเองนะครับ คอมเมนต์มาอะไรมาได้นะครับผมทรงผมก็ไม่เหมือนเดิมนะครับ <laughs> ทรงผมนี่ไม่เหมือนเดิมนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้ ใหม่นะครับผม ขอบคุณมากวันนี้ต้องนอนหลับฝันดีแน่เลยครับผม โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับさよならバイバイまたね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 มาเออ อีกเรื่องหนึ่ง ผมกะจะซื้อ GoPro อะ Session อะ GoPro Hero Session จะดีปะวะ บาย